สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับเลขนาคราชนะครับ เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมนะครับผมของวันที่ 2 ธันวาคม 2567 ครับผม แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราชนะครับผม แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันนะครับผม ขอทุกท่านโชคดี รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ 2 ธันวาคม 2567 เลขนาคราชวางรูดไว้ 890 เรามาเช็คตัวรูดก่อนนะครับผม 8 นะครับผม 1 2 3 8 มา 3 ครั้งนะครับ 9 ครับผม 9 เมื่อวานไม่มานะครับผม 0 ครับผม 1 2 3 0 มา 3 ครั้งนะครับผม เฉพาะตัวรูดมา 6 ครั้งนะครับใน 5 ฮานอย นะครับผม มาดูครับผม ตัวเจาะ 15 คู่นี้นะครับผม นะครับก็มี 85 89 80 81 82 83 90 91 92 93 23 ครับ 01 02 03 12 13 ครับผม นะครับ 15 คู่นี้นะครับผมมาดูผลครับ เฉพาะกิจผลที่ออก 24067 นะครับผม ก็เข้าไปที่ รูดศูนย์นะครับผม คู่เจาะไม่เข้านะครับผม กาชาดครับผมผลที่ออก 54088 เข้าไปที่รูดศูนย์ บนนะครับผมเข้าไปที่รูด8ล่างนะครับผม ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก 67017 เข้าไปที่รูด0บนนะครับผม ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก 6 6 2 4 7 นะครับผม นะครับผม ปกติหลุดนะครับผม พิเศษหลุดนะครับผมขอ ปกติหลุดนะครับผม ขออภัยครับ ฮานอย VIP ครับผมผลที่ออก 42518 นะครับผม เข้ารูด8เข้าตัวเจาะ18ตรงนี้ครับผม นะครับ เข้าเจาะคู่เดียวนะครับผมตัวรูดก็เข้า6ครั้งนะครับผม ส่วนตัวเน้น4คู่นะครับ83นะครับ23 93 03นะครับ หลุดมาเข้า81นะครับผมนะครับเน้นให้03มาออก40นะครับผมออก70นะครับ ก็ยังเดินดีอยู่ครับผมวันนี้เป็นวันที่7นะครับผม นะครับสำหรับสูตรนี้ นะครับผม ตัวเจาะเข้าน้อยนะครับผม ก็ดูต่อครับผมวันที่3นะครับผม เลขนาคราชวางอะไรไว้ให้นะครับ <coughs> นะครับ สูตรก็เป็นอย่างนี้นะครับผมนะครับมีเข้าน้อยเข้ามากนะครับดีกว่าหลุดนะครับผม มองไว้เป็นเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม นะครับ ไม่มีสูตรใดสำนักใดนะครับผม ที่จะเข้าทุกวันแม่นยำนะครับผม นะครับอย่างน้อยขอมันไม่หลุดก็พอนะครับผม นี่แหละครับคือที่เป็นคำเตือนไว้ว่ามีความเสี่ยงนะครับผม เพราะนั้นนะครับ FC ก็ต้องตั้งอยู่ด้วยความมีสตินะครับผม นะครับ ไม่ว่าจะอาจารย์ใดสำนักใดก็ไม่ทราบว่า ตัวใดจะมานะครับ นั้นถึงนะครับ ทำให้เป็นแนวทางนะครับผมเพราะฉะนั้น อย่าคิดว่าสำนักนั้นสำนักนี้อาจารย์นี้อาจารย์นี้แม่นไม่มีใครแม่นครับผม เพราะถ้ารู้ล่วงหน้านะครับผมคงรวยไปหมดแล้วนะครับผม แต่ที่พูดนี่คือเตือนสตินะครับไม่ได้มีเจตนาที่จับจ้วงล่วงเกินผู้ใดนะครับผม นะครับเมื่อมีสติแล้วก็ขอให้เราได้มีสตังค์นะครับมีเงินมีทองนะครับผม นะครับ วันนี้เลขลาดวางรูดไว้นะครับผม456นะครับ456 แม้กระทั่งเลขลาดคนทำ สูตรเองทำตัวเลขเองนะครับผม ก็ยังไม่รู้เลยว่านะครับผมตัวเน้นเห็นไหมครับ บางทีก็เข้าบางทีก็ไม่เข้านะครับนี่คือตามสูตรนะครับขณะคนทำสูตรเองนะครับ แต่ก็นะครับ ก็อยากให้มาอยากให้เข้าทุกวันทุกคลิปนะครับที่ทำให้ชมนะครับเพื่อเป็นแนวทาง นะครับเราพูดคุยกันด้วยความเป็นจริงนะครับไม่ได้มาอวยใครไม่ได้มานะครับผม ไม่ได้มาโกหกหลอกลวงใครเราพูดความจริงว่า เป็นแบบนี้จริงๆนะครับผม นะครับอยากให้ทุกท่านนะครับตั้งอยู่ความเป็นจริงนะครับผม <coughs> 5ก็มี5 6 <coughs> 5 7 5 8 5 9 8 9 6 7 6 8 6 9 7 8 7 9นะครับผม การที่นะครับผมเข้ามาชมมาติดตามนั้นนะครับ เพื่อนำไปเปรียบเทียบนะครับผมกับอาจารย์อื่นสำนักอื่น นะครับผม นะครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วคำว่าเปรียบเทียบนั้นคือตัวเลขนะครับไม่ได้เปรียบเทียบว่าใครดีใครเก่ง นะครับความหมายของเลขราชเป็นอย่างนั้นนะครับผม นะครับเมื่อเรามีสถิติอยู่ในมือนะครับผม นะครับ เราก็ลดอัตราความครับ ความเสี่ยงนะครับ แต่แม้กระนั้นนะครับผมไม่มี ท่านใดทราบล่วงหน้าเพราะฉะนั้นนะครับผม เป็นแนวทางนะครับผม วันที่3ธันวานะครับผมเลขนาคราชนะครับผม วางรูดไว้4 5 6นะครับ เน้นไปที่5นะครับ ตัวรูดเน้นที่5ตัวรูดนะครับผม แต่ทั้ง4 5 6นี้ก็มาได้นะครับผม นะครับ แต่ที่เน้นให้นะครับผม เพื่อลดต้นทุนนะครับผมจะมาไม่มานั้นก็พิจารณาด้วยนะครับผม ตัวเจาะนะครับเน้นให้5คู่นะครับวันนี้มี5 6นะครับผม5 7 5 8 6 7 6 8เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วก็แสดงว่า5กับ6น่าจะมาแรงกว่า4นะครับผมนะครับเพราะมี ตัวเจาะ6ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผม นะครับก่อนจะนำไปใช้งานก็พิจารณาด้วยนะครับผม FC แคปหน้าจอไว้นะครับ ครับผมท้ายนี้ขออวยพรทุกท่านโชคดี รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ